อ่ะเราไปเริ่มกัน QML คืออะไรนะครับ ก็คือย่อมาจาก Quasimodo L ก็คือ level นะครับ ก็คือแนว Quasimodo Level นั่นเองนะครับ Quasimodo คืออะไร Quasimodo ก็คือไอตัวละครนะครับ ที่มันมีหลังค่อมหน้าตาประหลาดๆนะครับ ลองไป search ใน Google ดูนะครับว่า Quasimodo หน้าตายังไงนะครับ Quasimodo เนี่ยมันเป็นตัวการ์ตูนที่มีหลังค่อมไม่เท่ากันนะครับ มันเหมือนคนตัวเอียงอะ <laughs> ไหล่มันค่อมไหล่มันไม่เท่ากันนะเอียงนะครับ QM เป็นกลยุทธ์การเทรดแบบสวนเทรนคำว่าสวนเทรนนะ วงเล็บไปก่อนนะว่าสวนเทรนหาจุดกลับตัวแบบ mean reversion นะครับ ใครพอเข้าใจอยู่แล้วนะ รูปแบบของการเทรดมันมี 2 แบบก็คือ follow trend กับ counter trend นะครับ follow trend เราเรียกอะไร trend following counter trend เราเรียกอะไร mean reversion นะครับ โอเค ให้สังเกตอินโฟกราฟิกหน้าตาแบบเนี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ยเนาะราคาเคลื่อนตัวขึ้นไป ปึ้งปึ๊บทำ high ที่สูงกว่า ตรงนี้ก็เป็น phase ของการขึ้นไปเนาะ ปึ้งราคาย่อตัวลงปึ๊บในภาพย่อยนะในภาพย่อยย่อตัวลงปึ้งสร้างแนวอะไรบางอย่างไว้เห็นไหมบางคนแบบเฮ้ยพี่นี่มัน head and shoulder นี่หว่ามันเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่มันไม่ใช่ <laughs> เนาะให้เราดูไปก่อนนะครับ ถ้าเรามองภาพเป็น head and shoulder ออก Quasimodo level ก็มองออกแน่ๆแหละเนาะประมาณนั้น แต่บางทีเนาะตรงนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะ MPL นะครับ MPL คืออะไร maximum pain level นะครับ ก็คือจุดที่ราคาเนี่ย เอ๊ะ ในภาพย่อยมันเหมือนมันสร้าง high ที่มันต่ำลงแล้วนะ low ที่มันต่ำลง เฮ้ย มันขาลงนี่หว่าเนี่ย อันนี้มันขาขึ้นนี่หว่า high สูงขึ้นนะครับ low ก็ยกขึ้น นี่ low มันต่ำลง high ต่ำลง นี่มันขาลงชัดๆนะครับ เราทำอะไรครับ บางคน follow short เลยครับ ปึ้ง follow short ราคาดีดปึ้งขึ้นไปเลย อ้าว เฮ้ย มันกลับไปทำ high ที่สูงกว่า เฮ้ย มันหลอกเรา มันไม่ลง มันขึ้นแน่เลย ปึ้ง follow buy ตอนนี้ follow sell นะครับ อันนี้ follow buy โดนสองทางเลยนะครับ จุดนี้เขาเลยเรียกว่า MPL คือ maximum pain level นะครับ ก็แทนจุดที่แบบขึ้นก็โดนลงก็โดนอ่ะง่ายๆ ทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะ ประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็คือจุดที่แบบโคตรเซ็งเลยอ่ะ ประมาณอย่างนั้นอ่ะ โดนหมดเลยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ สังเกตง่ายๆ คือจะเกิดรูปแบบ Quasimodo ได้เนี่ย มันจะเกิดรูปแบบแบบนี้คือ 1 รูปแบบไหล่ซ้ายนะไหล่ซ้าย หัว ไหล่ขวา เหมือน head and shoulder ไหมเหมือนนะ แต่ไหล่เนี่ยบางทีส่วนใหญ่มันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ควรจะต้องไม่เท่ากันเลยก็คือสมมตินะ ก็คือ low นะครับ low ที่มันต่ำลง พอ low ที่มันต่ำลงแล้วเรียกอะไรครับ break structure ไง break structure จริงๆ ตรงนี้ก็ break structure เนาะ break structure break structure แต่ว่า key จริง ๆ แล้วมันคือ break structure ตรงนี้นะครับ ในโครงสร้างอันนี้ ก็คือสร้างไหล่แล้วมันสร้าง low ตรงนี้นะครับ ถ้ามัน break low ตรงไหล่ที่มันเคยสร้างไว้เมื่อไหร่นะครับ ตรงนั้นเราจะเรียก break of structure ที่เข้ารูปแบบของ QM แล้วนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบของ QM คืออะไรนะครับ ก็คือมีไหล่ซ้ายไหล่ขวามีหัว แล้วก็ low ที่ต่ำลง มันก็คือเหมือนคนตัวเอียงแล้วอะลงมาเสร็จปุ๊บ ราคาก็มีการเหมือนพยายามจะขึ้นไป พยายามจะขึ้นไปก็ไปชนปึ้งนะครับอ่ะคล้ายๆอะไรบางอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วเนอะเมื่อกี้เนอะชนปึ้งลงต่อไว้เฮ้ยโอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มันอาจจะเป็น base ย่อยๆ ก็ได้ที่ทำให้ drop base drop ต่อก็ได้นะครับ แต่ราคาเมื่อกลับไปชนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย บางทีมันจะเกิดรูปแบบแบบนี้นะครับ มันชนปุ๊บชน ชน บางคนมองเฮ้ยชนเนี่ยแข็งแรงนะครับ ชนเนี่ยแข็งแรง แต่ว่าถ้ามันสร้าง Quasimodo Level แล้ว แล้วชนหลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ย ให้ระวังใช้คำว่าให้ระวังนะครับ ในเทคนิควิชานี้เราจะเรียกตรงนี้ว่า fake out นะครับ fake out zone นะครับ คือจุดที่ราคามันหลอกเราว่ามันชนแล้วมันจะไม่ขึ้นน่ะ มันชนแล้วจะไม่ขึ้นนะครับ สุดท้ายมันทะลุปึ้งขึ้นไปเลยนะครับ พอทะลุปึ้งขึ้นไปเลยเนี่ย ตรงนี้เข้าองค์ประกอบของ Quasimodo Level ทุกอย่างแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยฮะไหล่ซ้ายไหล่ขวาหลุด low นะ ราคากลับไปทดสอบตรงแนวไหล่ที่เกิดขึ้นก่อน ตรงนี้จะเป็น Quasimodo Level นะครับอ่ะอันนี้คือเข้าองค์ประกอบทั้งหมดของ Quasimodo Level แล้วก็คือ QM นะครับ QMR คืออะไร QMR ก็คือ reversal นั่นแหละนะครับ ภาพย่อยมันลงนี่นะครับ ภาพย่อยมันลงนะครับ ภาพย่อยนี่ขึ้นนี่ เพราะนั้นก็คือ QMR ก็คือ QM ที่ reversal นั่นเองไปชนแล้วลงต่อนะครับ ก็คือภาพย่อยมันกลับตัว เห็นไหมครับว่ามันคือการสวนเทรนในภาพย่อย แต่ภาพใหญ่นะครับ ผมแนะนำว่าเราอาจจะต้องมองราคาว่าราคามันลงมาแบบนี้ไว้ก่อน แล้วมันก็มีการเด้งขึ้นไปตามรูปแบบของราคาเด้งขึ้นเด้งลง swing low swing high อะไรก็ว่าไป แต่ดันเด้งขึ้นไปเนี่ยเป็นสร้างรูปแบบของ QM ไว้นะครับ สังเกตตรงนี้เลย ราคาลงมาเด้งขึ้นเด้งขึ้นอะไรก็แล้วแต่ละจุดที่สร้างรูปแบบของ QM ไว้นะครับ ตรงนั้นเราจะสวนเทรนในภาพย่อย สังเกตไหมครับว่ากลับไปเรื่องต้นเรื่องแรกที่ผมพูดถึงเลยก็คือการอ่าน movement ของตลาดนะครับ นั่นเองนะครับ movement ตลาดถ้ามันเป็นขาลงมาแบบนี้นะครับ movement ที่ใหญ่กว่าเป็นขาลงแบบนี้นะครับ ภาพย่อยมันเด้งขึ้น ภาพย่อยที่เป็น minor trend เด้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสวนเทรนในไหน สวนเทรนใน minor ไง แต่ตามเทรนในภาพใหญ่ไง เราก็ต้องมองลงเนาะประมาณนั้น โอเค QMR Quasimodo Reversal ฝั่ง buy คือยังไงนะครับ ฝั่ง buy คือยังไง คือ ราคาจะมีการเคลื่อนตัวขึ้นมาก่อนตึ๊ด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 อะไรก็ว่ากันไปเนาะ สร้างรูปแบบ ดันเป็นลักษณะของการย่อตัวราคาย่อตัวลงมาแบบนี้ ตึงปึ้ง ทำ lower low นะทำ lower low แต่ราคามีการย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ปึ้งย้อนกลับขึ้นไปตรงนี้ เราสังเกตอะไรบางอย่างว่า มันยังไม่ break structure นะ มันยังไม่ break structure ของไหล่ฝั่งนี้นะ แต่ราคา เอ๊ะ มัน break structure ในภาพย่อย บางคนใช้เทคนิค breakout อ่ะพูดง่ายๆกลับตัวแล้ว breakout อ่ะ ก็ อธิบายได้ว่าทำไมถึงโดนก็เป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ กลับตัวขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เฮ้ย มันทำ higher high แล้วนี่หว่า กลับตัวแน่ๆเลย กลับตัวแน่ๆเลย follow buy ปึ้งนะครับ ราคาไม่ขึ้นจริงเว้ย ราคามาสร้าง low อีกทีโคตรสับสนเลยแบบ เฮ้ย มันจะขึ้นหรือมันจะลงวะนะครับ บางทีบางคนที่เป็นมือใหม่อาจจะมองตรงนี้ไม่ออกนะครับ ก็โอเค ราคาเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ โดยเฉพาะจุดที่มันเป็นจุด ต่ำๆนี่แหละ บางทีมันอาจจะมีการสะบัดนะครับ เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้อย่างเงี้ย แล้วพอมันสะบัดแล้วมันสร้างรูปแบบแบบนี้ให้เราสังเกตนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็เมื่อกี้ก็อธิบายเหมือนกันนะก็มันตรงนี้เราก็จะเรียกว่า MPL ไม่เกิดก็ได้นะ ไม่เกิดก็เป็น QM เหมือนกันนะ แล้วก็ราคาก็เคลื่อนตัวขึ้นไปจริง แต่เคลื่อนตัวขึ้นไปจริงเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเข้ารูปแบบ เหมือนคนตัวเอียงนะครับ เห็นไหมบางคนเอียงเอียงไปข้างเนี้ย ถ้าเป็นขา buy ก็คือสร้าง high ที่สูงขึ้น อันนี้ break structure แล้วไปสร้าง high ได้นะครับ ก็คือการกลับตัวในโครงสร้างในภาพย่อยนะครับ บางคนถ้า advance ไปแล้ว ตรงนี้เขาจะไม่เรียก break of structure บางคนเขาจะเรียกว่า change of character เป็น คำเรียกของ บางคนที่ใช้ SMC change of character ก็คือจุดที่ ราคามันเปลี่ยนอะเปลี่ยน character เนาะตรงนี้เขาจะเรียก break of structure break of structure แต่ตรงนี้เขาจะเรียก change of character นะ เพิ่มเติมเผื่อใครไปอ่านสไลด์ หรือใครสอนแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยคุ้นอาจจะได้พอแบบเข้าใจนะ จริง ๆ มันคล้ายๆกันนะครับ จริง ๆ มันคล้ายๆกัน แต่ว่า change of character คือจุดที่โครงสร้างราคาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนจุดที่มันสวิงกลับแบบพูดง่ายๆเนาะ key สำคัญก็คือสร้าง higher high ที่สูงขึ้นเห็นไหมสร้าง higher high ที่สูงขึ้นเนาะแต่ว่าเราต้องหาจุดที่เราจะเข้า setup นั่นเองก็คือ มันจะทำอะไรของมันก็ปล่อยมันไปตรงนี้ช่างมันนะครับ ช่างมันก็คือคนที่ใช้ setup นี้ในการเทรดต้องรอนะครับ หรือ fake out zone บางทีเนี่ยตรงเนี้ยเกิดแนว fake out zone เนาะเกิดแนวเส้นตรงนี้ ตรงเนี้ยในระหว่างเนี่ย ขอบเนี่ยบางคนเขาจะเรียกว่าเป็น liquidity zone นะครับคือโซนที่แบบเหมือนราคามันจะสร้างแบบ ชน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 แล้วแบบหลอกเราว่ามัน ไม่ผ่านหรอกนะแต่ว่า liquidity zone ก็คือเหมือน บางคนเรียกเป็นเหมือนจุดที่มันเป็นการสร้างสภาพคล่องให้ตลาดอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบเส้นตรงแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะเฉียงเฉียงหน่อยก็ได้เนี่ยชนแล้วแบบชนแล้วขึ้นชนแล้วขึ้นแบบเฉียงเฉียงหน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวแบบนั้นเหมือนกันเนาะประมาณนั้น อ่ะจุด key สำคัญก็คือราคาไม่ว่าจะทำยังไงตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าราคากลับมาทดสอบจุดที่เป็น Quasimodo Level นะครับ จุดที่เป็น Quasimodo Level นะครับ ให้เราหาจังหวะของการ buy ตรงนี้จะเป็น buy area นะครับ buy area ก็คือเข้าตรงแนวนี้เลย Quasimodo Level ส่วนเทคนิคการเข้า บางคนเข้า 1 ไม้ก่อน ซอยไม้ 1 2 3 หรือบางคนจะซอยลงมาแบบจุด MPL ด้วย เข้า QM 1 MPL 1 แบบจุดตรงกลางอีก 1 แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เราเรียกว่า buy area พูดง่าย buy area อาจจะคุ้นเคยกับจุดที่ผมชอบพูดนะครับ buy area entry เข้าตรงนี้ บางคนบอกว่าใช้ risk reward ratio ในการมา control risk ในการเทรดนะครับ อ้าว นั่นแปลว่าเราก็ต้องตั้งจุด stop loss สิ จุดยอมแพ้ดิว่าเรามองผิดว่าหรือราคามันอาจจะรับไม่อยู่จริงๆก็ได้อะไรเงี้ย จุด stop loss คือตรงไหนก็คือถ้ามันหลุดตรงนี้นั่นแปลว่า QM มันไม่ใช่นี่หว่า ถูกไหม ถ้าตรงนี้มันทะลุมันอาจจะไม่ใช่ไง มันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้นะครับ ถ้าเป็น QM แล้วจริงๆ จุดที่มันแหลมขึ้นมามันจะไม่ทะลุไป ถ้าทะลุไปก็ไม่ใช่ QM ง่ายๆเนาะประมาณนั้น เพราะนั้นก็คือ buy ตรงนี้แหละนะครับ buy ตรงนี้ stop loss ตรงนี้ เก็บกำไรตรงไหน เก็บกำไรก็คือมอง swing high swing low ให้ออกนะครับ ก็คือ swing ที่มันส่งมาแหละนะครับ high ของมันตรงเนี้ยอาจจะเก็บกำไรก่อนสักหนึ่งไม้นะครับ หรือแล้วก็มอง swing high ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ swing เล็ก เก็บตรงนี้ก่อน แล้วก็ปล่อย run profit ก็ได้ หรือบางคนโอ้เทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับ บังทุนอ่ะบางคนเรียกบังทุนนะครับ อาจจะ take profit ก่อนบางส่วน เก็บตังเข้ากระเป๋าแล้วกลับมาชนที่เดิมยังกำไรเลย ถูกไหมนะครับ ก็เก็บตรงนี้ 1 ไม้อ่ะบางคนก็จะมองเก็บตรงนี้ 1 ไม้ แล้วอาจจะไปตั้ง take profit ตรงนี้สักหนึ่งไม้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมองเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์กำไรวิ่งเท่าไหร่โอเคนะครับตั้งเป็น RNR ว่า stop loss ตรงนี้1ต่อ3 1ต่อ4อะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้เป็นเทคนิค QMR ก็คือ Quasimodo Reversal นะครับ นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งการ sell และฝั่งการ buy นะครับ ประมาณนั้น
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ